สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้เราจะพามาเที่ยวตลาดอตกนะคะ ตลาดนัดอตกนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเดินดูนะคะ ว่าที่นี่เขามีอะไรกันบ้างนะคะ อันนี้ก็คือเป็นตลาดประจำของเราที่เรามาบ่อยๆนะคะเพื่อนๆค่ะ เดี๋ยวเราพาไปชมนะคะนะคะ ว่ามีอะไรนะคะจากทานเสร็จแล้วเราก็เลยเดินมาดูอาหารนะคะ ที่อตกนะคะ ว่าเขามีอะไรขายกันบ้างนะคะ ก็อันนี้ก็คือเป็นตลาดอตกนะคะ ก็จะมีของเยอะมากมายขายด้วย ก็นะคะ อันนี้ก็น่าจะเป็นเอ่อพวกของแห้งนะคะ ช่วงนี้ก็เป็นอาหารเจนะคะ ก็จะมีอาหารเจมากมายนะคะ ที่ตลาดอตกเนี่ยค่ะ ถ้าเกิดว่าใครไม่รู้ว่าจะไปที่ไหนนะคะ ที่ตลาดอตกเนี่ยเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ก็แม่ค้าก็สามารถให้เราชิมได้นะคะ แต่ว่าเราอิ่มแล้ว <laughs> ด้านนี้ก็จะเป็นอาหารเจทั้งนั้นนะคะ ก็ ใช่ไหมคะ อาหารเจทั้งนั้นเลยใช่ไหมคะ ค่ะ อันนี้ก็เป็นอาหารเจนะคะ ถ้าเกิดว่าใครไม่รู้ว่าจะไปที่ไหนนี่เลยค่ะ ตลาดอตกนะคะ หลากหลายมากมายเลยค่ะนะคะ อันน่าอร่อยทั้งนั้นเลย ก็นี่นะคะ ที่อตกแน่นอนมีทุกอย่าง ประตูก็ตัวเบ้อเริ่มเลยค่ะ ที่นี่ เราเดินไปดูให้ทั่วเลยนะคะ ร้านนี้ก็คือจะเป็นร้านน้ำพริกนะคะ บ้านย่านะคะ อันนี้เราเคยซื้อประจำเหมือนกันค่ะ อร่อยมากร้านนี้นะคะเพื่อนๆแนะนำเลยค่ะ บ้านย่าเนี่ยค่ะ น้ำพริกมะขามเขาสุดยอดมากเลยค่ะที่นี่นะคะ ชื่อน้ำพริกบ้านย่าอตกนะคะ อร่อยที่สุด อันนี้ก็เป็นร้านพวกเอ่อของกุ้งอะไรต่างๆ มีทุกอย่างเลยค่ะเพื่อนๆนะคะ ถ้ามีโอกาสนะคะ นึกอะไรไม่ได้นึกถึงอตกนะคะ มีทุกอย่างเลย นี้ก็เป็นร้านขนมนะคะ ร้านขนม อยากได้ปลาทูที่ทอดแล้วหรืออาหารน้ำพริกเขาก็มีค่ะ น่ากินสุดๆนี่ก็มีลอดช่องมีสลิ่มนะคะ ที่นี่นะคะ เรากินอาหารที่นี่แล้วก็ขนมที่นี่จนแม่ค้ายังสาวตอนนี้แก่กันหมดแล้ว <laughs> นี่นะคะ ก็ เดี๋ยวพาเดินดูรอบๆเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ อันนี้ก็คือเป็นร้านขนมนะคะ ก็นี้เราจะได้น้ำพริกไข่ปูไปรับประทานนะคะ
เอาไว้หน้ารถนะคะ
โอเคค่ะ อันนี้ก็จะเป็นร้านอาหารกับข้าวนะคะ อันนี้เห็นไหมคะ น่ากินมากๆ มาอตกที่เดียวนะคะ ได้ทุกอย่างค่ะ อันนี้ก็คือน้ำพริกกุ้งเสียบของโปรดเรานะคะ นานแล้วไม่ได้มาร้านนี้ งั้นเอาน้ำพริกกุ้งเสียบด้วยค่ะคุณป้า
เท่าไหร่ดีคะ
เอาสองขีดก็แล้วกันค่ะ สองขีดนะคะ ขีดละเก้าสิบบาทนะคะ ก็จะมีปลาสลิดด้วยนะคะ ร้านนี้นะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราเดินไปด้านนู้นกันเลยนะคะ อันนี้ก็คือผลไม้ที่เขาทำไว้แล้วนะคะ มีทุกอย่างนะคะ ไม่มีที่ไหนจบที่อตกเนี่ยแหละค่ะ มีทุกอย่าง นี่ก็เป็นทุเรียนนะคะ อันนี้ก็เป็นร้านผลไม้
จ๋ากินได้จ้าน้อยหนาเนื้อแท้ค่ะ
ปกติไม่น่าไม่น่าจะถูกขนาดนี้ แต่ก็เขาบอกว่าอร่อยเราก็เชื่อเขาเนาะ
ใช่เนื้ออันนี้มันมันจะเป็นเนื้อรองค่ะ เนื้อเบอร์สอง
นี่ เอาแค่โลเดียวพอพี่ <laughs> โลละสามร้อยห้าสิบนะคะ เขาเรียกชมพู่เพชร
กลับมานี่ก็มาอตกเลยใช่ป่ะ
มาเลยค่ะ
มังคุดอร่อย
อืม
ไปประเดิม
ไม่เอา
ประเดิมหน่อย
อืม ไม่เอาพี่
ประเดิมประเดิมไป เนื้ออร่อยอร่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวค่อย
เดี๋ยวมีอีก เดี๋ยว
อันนี้ก็คือเป็นนะคะ
ซื้อของเยอะด้วยนะ
อันนี้ก็เป็นมังคุดนะคะ เดี๋ยวนะคะ ก็ที่นี่นะคะ จบที่เดียวเลย อตก โอเคค่ะเพื่อนๆ ก็คลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วกดติดตามด้วยนะคะ เราก็จะจะได้ไม่พลาดในคลิปต่อไปของเรานะคะ เพื่อนๆค่ะ ก็ นะคะ ก็ทุเรียนมากมายเลยนะคะ ถ้าเกิดใครอยากกินอะไร นึกอะไรไม่ได้นึกถึงอตกนะคะ บ๊ายบายค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ